ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำมือใหม่นะฮะสำหรับการเลือกโหลหรือเหลี่ยมปลากัดนะฮะ เวลาที่เราไปซื้อปลากัดมาเลี้ยงนะครับเราควรจะต้อง เลือกโหลหรือเหลี่ยมให้เหมาะสมนะครับว่า ขนาด มันควรจะแบบไหนยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่ที่ สนใจการเพาะเลี้ยงนะครับ แล้ว โหลหรือเหลี่ยมเนี่ยมันก็มีความจำเป็นอย่างหนึ่งนะฮะเป็นส่วนประกอบสำคัญ ที่เราเลี้ยงปลากัดแล้วปลากัดเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วปลากัดจะดูสวยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ตามมาเลยครับ ครับเรามาชมกันนะฮะว่าโหลหรือเหลี่ยมปลากัดนะฮะ ที่เราจะนำมาเพาะเลี้ยงนะครับมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆท่าน เพราะว่าปลาจะดูสวยนะฮะแล้วก็ การเจริญเติบโตที่เหมาะสมนะฮะเราควรเลือกโหลและเหลี่ยมนะฮะ ที่มีความพอดีนะครับเหมาะสมกับชนิด และประเภทของปลานะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะโหลและเหลี่ยมนะฮะมีจำหน่ายด้วยกันเยอะแยะมากมายหลายขนาดนะครับ โดย ปกติเราก็ ควรจะเลือกให้เหมาะสมนะฮะครับ ปัจจุบันที่เราพบเห็นกันโดยทั่วๆไปนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับประมาณนี้คือโหล4x4นะครับลำดับต่อมานี่คือ 4x6นะฮะ อันนี้เป็น 4x8นะฮะ4คือด้านลึกนี่4นะครับ ด้านยาวนี่8นะฮะอันนี้ด้านยาว6นะฮะลึกเข้าไป4นะครับอันนี้4คือลึก4ยาว4นะครับ โหลประเภทนี้นะครับ เหมาะกับการเพาะเลี้ยง แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นปลานะครับชนิดของปลาเป็นปลาครีบหรือเครื่องใหญ่ๆนะฮะครีบหรือเครื่องใหญ่ๆ นะครับ ควรเลือกโหลที่ใหญ่นะฮะโหลที่ใหญ่นะครับอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยๆเลยคือ 4x6นะฮะแต่ด้วยความเหมาะสมแล้วนะครับควรเป็น 4x8นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าเราเลือกโหลหรือเหลี่ยมที่เล็กเกินไปนะครับ ปลาเนี่ยอาจจะกัดหางตัวเองได้นะครับตรงนี้จำเป็นนะฮะแล้วสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะการเจริญเติบโตนะครับก็จะ เจริญเติบโตสู้เหลี่ยมหรือโหลใหญ่ๆงี้ไม่ได้นะฮะเขาจะได้ว่ายครีบและเครื่องจะได้สวยงามเสมอไปนะครับ อันนี้มีความจำเป็นนะฮะในกลุ่มของปลากัดนะฮะแฟนซีที่เป็นครีบยาวนะครับต่างๆควรเลือกโหลและเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ในลำดับต่อไปนะฮะโหลและเหลี่ยมขนาด 4x6 นี้นะครับ เหมาะกับแฟนซีนะฮะที่เป็นแฟนซีที่เป็น HMPK นะครับประเภทนี้ควรอยู่ในโหลและเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ จำกัดเป็นประเภทผู้นะฮะอันนี้ผมจะแบ่งแยกเป็นประเภทผู้นะครับหรือตัวผู้นั่นเองนะครับควรอยู่ลักษณะที่เป็นโหลและเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ 4x6 นะครับด้วยความเหมาะสมต่างๆนะฮะโหลและเหลี่ยมนี้จะ เหมาะสมในการเลี้ยงสำหรับมือใหม่นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็เป็นโหลและเหลี่ยม 4x4 นะครับ 4x4 นี่ผมให้ไว้สำหรับ ตัวเมียนะครับในกลุ่มแฟนซีตัวเมีย นะครับโหลและเหลี่ยมประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ในส่วนโหลและเหลี่ยมนะฮะ ในลำดับ นะฮะสิ่งที่ควรต้องคำนึงถึงคือระดับของน้ำนะฮะหรือความสูง ระดับของโหลนะฮะซึ่งความสูงไม่มีผลต่อการเพาะเลี้ยงนะครับ ยิ่งน้ำระดับสูงปลาก็จะว่ายขึ้นว่ายลงทำให้ครีบและเครื่องขยายได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า สูงมากๆก็ไม่ดีสำหรับปลากลุ่มแฟนซีนะครับผมเลยแนะนำอยู่ระดับประมาณสูงนะฮะความสูงระดับน้ำจากพื้นนะฮะอยู่ประมาณ5นิ้วนะครับ5นิ้ว ปกติแล้วไม่ควรเกินนี้นะครับสำหรับกลุ่มเพาะเลี้ยงนะครับเอาระดับความสูงประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วชนิดของสีน้ำนะครับประเภทสีน้ำสีน้ำนี่เป็นน้ำหมักใบหูกวางนะฮะที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นสีเหลืองๆนี้นะครับเป็นเหลืองอมทองนะฮะ เป็นน้ำหมักใบหูกวางก็จะเหมาะสมที่สุดนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าในน้ำหมักใบหูกวางจะมีสารเทนนินนะครับจะทำให้ปลามี ความคึกครื้นอารมณ์ดีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้ปลาเนี่ยปรับสภาพของน้ำอย่างค่า pH ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนความเข้มและความอ่อนก็ดูให้เหมาะสมนะฮะกับปลาที่เราเพาะเลี้ยงนะครับ ในส่วนของไม้น้ำนะครับในส่วนของไม้น้ำ ก็แนะนำเป็น ไม้น้ำที่ ไม่แข็งนะครับมีเนื้อที่ไม่แข็งนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราใส่ไม้ที่เป็น เนื้อแข็งๆนะครับอาจจะทำให้ไม้น้ำนั้นไป บาดหรือไปทำให้ครีบหรือเครื่องของปลากัดเสียหายได้นะครับ ในตรงนี้นะครับส่วนตัวผมใช้พลูด่างนะครับผมใช้พลูด่างเพราะว่าพลูด่างที่ผมใช้ผมคิดว่าเนื้อนิ่มนะฮะแล้วส่วนใหญ่ที่ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปใน โหลหรือเหลี่ยมปลาเนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยมีปัญหาที่ว่าพลูด่างไป ทำให้โหลหรือเหลี่ยมปลา หรือตัวปลานะครับมีปัญหาได้นะครับ ก็เลือกใส่ตามปริมาณที่เห็นสมควรนะฮะโหลเหลี่ยมเล็กก็ใส่เล็กหน่อยนะครับโหลเหลี่ยมใหญ่ก็ใส่ให้เยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีประโยชน์อื่นใดนอกเหนือจากนี้นะครับ สำหรับหลายๆท่านถามผมว่าหินใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ใส่เป็นหินสีนะครับให้ใส่เป็นหิน ทั่วๆไปหินจัดตู้ปลาอะไรประมาณนั้นนะครับก่อนใส่ก็พยายามล้างให้สะอาดก่อนนะฮะก่อนที่จะนำมาใส่ในโหลหรือเหลี่ยมปลานี้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อความสวยงามของเรานะครับ ก็เปรียบเสมือนการจำลองธรรมชาติให้กับปลากัดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ สำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับการเลือกไม้น้ำนะฮะ ในกลุ่มปลากัดป่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพาะเลี้ยงนะครับผมอยากแนะนำให้ใช้โหลหรือเหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วถ้ามีระดับความสูงที่สูงหน่อยจะดีฮะ อย่างเช่นประเภทหางโพนะครับผมแนะนำให้เป็น 4x8 นะฮะเป็น 4x8 นะครับเพราะอะไรเพราะว่าปลากัดหางโพเนี่ยเวลาเขาว่ายไปว่ายมาในระยะไกลๆเนี่ยหางเขาจะโพและบานสวยไปเรื่อยๆนะครับในกลุ่มปลากัดหางโพนะฮะควรเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับควรหาโหลที่มีระดับความสูงนะครับแล้วก็เติมน้ำให้สูงนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้นะครับยิ่งเขาว่ายไกลหรือว่ายขึ้นลึกบ่อยๆนะครับจะทำให้หางเขาเกิดความสวยงามขึ้นได้นะครับ ในกลุ่มของปลากัดหางพัดนะฮะปลากัดหางพัดซึ่งเป็นปลากัดป่านะครับก็มีระดับโหลที่เล็กลงมาได้นะฮะแต่ไม่ควรต่ำกว่า 4x6 นี้นะครับส่วนระดับความสูงก็ ไม่เน้นนะฮะไม่เน้นสูงเหมือนปลากัด หางโพนะครับ ส่วนระดับน้ำลึกก็ใส่ให้ลึกกว่าปลากลุ่มแฟนซีนะครับอาจจะสูงไปประมาณสัก6นิ้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนสีของน้ำนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมือใหม่ที่ไปซื้อตามตลาดนัดมานะครับ ปลานะฮะจะมีสีซีดนะครับสีซีดไม่เข้มนะฮะไม่เข้มไม่ค่อยมีสีนะครับก็แนะนำนะฮะให้ใส่น้ำหมักให้เยอะหน่อยนะครับใส่น้ำหมักให้เยอะหน่อยเพื่อเป็นการ ทำให้สีของปลานะฮะเข้มขึ้นนะครับแล้วสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ไปซื้อปลามานะครับในวันแรกนะฮะที่เราได้ปลากัดป่านะฮะสิ่งที่ต้องมีนะครับคือฝาปิดนะฮะจะเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรก็ได้นะฮะที่เพื่อนๆหาได้นะครับ เพราะว่านะฮะอย่างส่วนตัวผมใช้มีเนียมนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า เราไม่ปิดเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเหลือโหลเปล่าแน่ๆครับ เพราะว่าอุปนิสัยของปลากัดป่านะฮะชอบกระโดดออกนะฮะชอบกระโดด นะครับตรงนี้จำเป็นนะครับจำเป็นสำหรับมือใหม่นะฮะ อื่นๆนะฮะระดับความสูงของน้ำ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับควรจะต้องสูงนิดนึงนะครับสูงกว่ากลุ่มของแฟนซีนะครับ นะฮะ โดยรวมๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งโหลเหลี่ยมก็มีความจำเป็นนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ที่คิดอยากจะลองเลี้ยงปลากัดดูนะครับ ในส่วนเพิ่มเติมนะฮะก็ อาจจะแนะนำนะฮะเกี่ยวกับ ขนาด ความหนาหรือราคาอะไรประมาณนั้นนะฮะสำหรับมือใหม่ก็ตรวจสอบราคาได้นะครับอาจจะพยายามเลือก ที่มันถูกหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ควรเอา กระเบื้องหรือกระจกนะฮะให้บางมากนะครับ แล้วอื่นๆก็เน้นย้ำที่ความชอบนะฮะจะเป็นซิลิโคนปัจจุบันมีทั้งสีดำและก็สีใสนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ เอาละคลิปนี้ก็เอาสาระดีๆมาฝากกันเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ